เอ้ย โนบิ ทำไมไม่ทำนิสัยให้ดีเหมือนหน้าตาครับ ทำไมดื้อรั้นดุร้าย โมโหง่าย หงุดหงิดขนาดนี้ครับ มันเป็นยังไง มันโกรธอะไรทั้งวัน เนี่ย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  อารมณ์ขึ้นลงแมววัยทอง ทำไมอ่ะ ใจเย็นใจเย็นเบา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 ๆอย่างงุนงิด เดี๋ยวอายุสั้นลูก เดี๋ยวอายุสั้นเบาๆใจเย็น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  อันนี้มือมือ มือเปล่าเลย มือเปล่า เอ้ย มือเปล่าเลย ไม่มีอะไรเลยลูกใจเย็นใจเย็น นี่มันแมวมนุษย์ป้าหรือเปล่าวะเนี่ย มันหงุดหงิดอะไรทั้งวัน โนบิแม่มีเรื่องจะคุยด้วยอีกเรื่องหนึ่งคือ เวลาที่น้องเดินผ่านหน้าหนูทำไมหนูต้องตบหัวน้องทุกตัวด้วย อธิบายสิทำไม เฮ้ย คุยด้วยดีๆ อย่าใช้ลมณ์ดี เนี่ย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 เราเป็นพี่สุดเนี่ย แล้วเราขี้โมโหอย่างเงี้ย พูดอยู่ พูดแทรกได้ไง โนบิ ที่สอนไปเนี่ย นะพูดแทรกอีกแล้วนะ ฟังดิ สอนยากสอนเย็น จำได้ไหมว่าตัวเองอะอดีตอะเคยอยู่ข้างถนนมาก่อนใช่ไหม เคยกินไก่สดเป็นอาหารใช่ไหม จำได้ไหม นอนอยู่ข้างกองขยะนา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 พูดถึงอดีตแล้วเนี่ย รับไม่ได้ เราอย่าลืมตัวดิ ทำตัวน่ารัก เข้าใจไหมครับ เราไม่ใช่แมวร้านกะเพราข้างถนนแล้ว เอ้ย พูดเรื่องนี้โกรธอีกแล้ว เราต้องยอมรับความจริงดิ เราเป็นแมวลูกคุณหนูแล้ว เป็นแมวออฟฟิศ เอ้ย เราต้องทำตัวให้ดีๆ อย่าทำตัวกลางดิ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เราไม่ใช่แมวข้างถนน เราเป็นแมวมีสกุลลุนชาติ มีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้อง เออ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  ดูมันดิ สั่งสอนยังโกรธ